มา มา อีพ่อเปิดร้านบ่อีพ่อ เพิ่นว่าเปิดคือเก่าลูกเด้อ เปิดคือเก่า ลุงโอ๋บ่ได้ไปไส บ่มีธุระ ลุงโอ๋บ่ได้ไปไสลูกเด้อ เปิดรอรับลูกค้าคือเก่า รอรับเอฟซีติ๊กต็อกทุกผู้ทุกคนลูกเด้อ เอามาทักทายลุงโอ๋ลูกเด้อ เห็นบ่ปากเป็ดเหลืองอร่ามย่างให้พี่น้องกินเนาะพี่น้องเนาะ ต้มอึ่งก็มีเด้อ อึ่งแม่ไข่อย่างดีพี่น้อง ตามฤดูกาลนะพี่น้อง บ่ได้กินง่ายๆเด้อ อึ่งไข่ลุงโอ๋นี่ ยังมีเด้อพี่น้อง ยังเหลือเด้อ ต้มอึ่งนี่เด้อ ยังเหลืออยู่เด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักทายลุงโอ๋มาได้ ต้มอึ่งเด้อ ต้มอึ่งแม่ไข่ยังเหลืออยู่ เอามาฝากพี่ฝากน้องทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มาฝากพี่ฝากน้องทุกคน เอาปากเป็ดก็เหลืองๆเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ปากเป็ดย่างเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ย่างก็ได้ทอดก็ได้ลูกเด้อ เอาไปย่างก็ได้ไปทอดก็ได้พี่น้อง ลุงโอ๋นี่สูตรมีสองสูตร ย่างก็ได้ทอดก็ได้ แต่ว่าเคล็ดลับของลุงโอ๋เด้อพี่น้อง คันสิเอาไปทอดก็ต้องย่างมันหมาดๆให้มันรัดเครื่องกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปรัดเครื่อง เวลาเฮาไปทอดมันยังสิบ่แตก ยังสิบ่กระเด็นนะพี่น้อง ย่างหมาดๆจักหน้อย ยังไปสับทอดเด้อพี่น้อง คันสนใจก็มาหาลุงโอ๋ได้เด้อ ลูกเต้าทุกผู้ทุกคนก็ได้เด้อ อยู่หลังบุญถาวรพัทยากลางลูกเด้อ หลังบุญถาวรพัทยากลาง ร้านจิ้มจุ่มลุงโอ๋ ลุงโอ๋ก็ปักหมุดไว้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ปักหมุดไว้เรียบร้อยในติ๊กต็อก เข้ามาเบิ่งได้พี่น้องทุกผู้ทุกคน มาแวะทักทายลุงโอ๋เด้อ อีพ่อบ่ได้กินนมย่างซ้ำมื้อนี้ เพิ่นว่า บ่ได้กินก็บ่เป็นหยังอีพ่อ เพิ่นว่า ขอให้มีปากเป็ดให้ลูกกิน เพิ่นว่า ปากเป็ดเนื้อย่าง คอหมูย่างยังเหลือเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ย่างเหลืองอร่ามเด้อพี่น้อง ปากเป็ดก็ได้ เห็นบ่นี่ พร้อมเสิร์ฟเด้อพี่น้อง บาดพร้อมเสิร์ฟเด้อ ลุงโอ๋สิไปสับเด้อลูกบาดเด้อ สับใส่จานลูกเด้อ สับใส่จาน ลูกเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยลูก เสิร์ฟ